thanawatth ครับไปน้องใส่ซีโร่คุณลอฟครับโลนัสมายไปน้องใส่นูรินและซ้ำไปเลยครับแล้วโอมเยอร์โดนทันเดอร์แล้วก็ฟุกกี้ปิดงานไป thanawatth ปิดงานซีโร่คุณลอฟ
ตีทางด้านของ EDN eSport Gaming ครับจบ 11 ไปลากต่อเลยเทไปคนละหนึ่งเหมือนกันทีครับโดนตัดออกมาเรียบร้อย thanawatth โดนเซาเกมไปสุดท้ายเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของทันเดอร์
โอ้ยแล้วพูดถึงแชงโดนไป35นี่เลขลอยมาแชงก็ล็อกเป้ารออยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวไม่โผล่แล้วเรียบร้อยโดนปิดงานไปจาก grenade ของฟลุกกี้ค่ะเหมือนจะติดใจอ่ะบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้ใครเรียกเราหรือเปล่าแล้วโอ้โหทีมก็มาพร้อมกับทันเดอร์รูดใส่ไปได้แต่ว่าติงแตงยังคงเทมาให้ได้อยู่ค่ะน้องกันไปคนละหนึ่งมุมนี้ต้องเคอยู่นอกมาน้องตัวคันมาแล้วเห็นเอ้าเฮ้ยแม็กมันแดงแม็กมันหมดไปซะก่อนแล้วตีน้องตรงนี้ไปได้แต่ของปอโบสมาแต่ว่าฟุกกี้เป็นเทตองเคมาให้
thanawatth รู้แล้วรู้อินโฟรู้ขึ้นมาจังหวะนี้มาเรียบร้อยครับ
แล้วอุ้ยมาตรงนี้แล้วตีน้อยวีทียังไงได้ทางของฟุกกี้ไปแทงใจไว้ก่อนแล้วเรียบร้อยฮะโดย headshot มาจากทางของ thanawatth
ป้าที่เท่เข้าไปถือปืนอยู่ปรัดหายเดี๋ยว โอ้โห headshot นัดแรก
โอ้โห ทันเดอร์ว่าไงซูเปอร์แจ็คไม่ไหวครับตรงนี้โดนปิดงานโดยทางด้านของเรนเจอร์เอ็กจบ 14 ครับ 47 เกมมิ่งแล้วระเบิดเข้าหรือเปล่าหน้าต่างอุ้ยแล้วเข้าด้วย
เอ้ยอย่างเอาอ่ะน้องจังหวะจะมาช่วยชุบแล้วโดนชาร์จป่ะจังหวะชาร์จแรกกันมาเรียบร้อยเลยไปเทสครับโอ้โหเสีย2ตัวผู้เล่นหรือเปล่าลาเต้
นะฮะ2แต้มคิวและระเบิดของเจคอบวัดกันอยู่กับฟุกกี้แต่ว่าระเบิดของฟุกกี้เข้าบ้านมาก่อนครับแถวราวนี่อยู่ยากมากแต่ว่า thanawatth จัดให้คม
บอโบสเห็นตำแหน่งกันไปเทส reset เพื่อนกันมาดักแมนกับโลนัสไมล์ของชำร่วยลูกนี้ฝากบ้ามหายสองโอ้โหยังดีแต่ว่าหาอยู่ดีเพราะบอโบสจัดให้สามไปเลยลีออนคิวอย่างเถื่อนเอาแต่ว่า thanawatth แจกของชำร่วยมาเหมือนกัน
ช็อตนี้
เม็ดดีเอา thanawatth ครับดูดิ แสบมาก
มุมแกดีไง
มุมมันดีจริงหนึ่งคนที่กำลังจะดึงเพื่อนหรือเปล่าแล้วเขาหลบหลังหินน้องบุ๊กเอาดึงขึ้นมาได้แล้วซ้ำไปก่อนเป็น 2v2 เอาแล้วยังไงเห็นลากโอ้ดันเดอร์แล้วแต่โดนแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้ยเจ็บ เอ้ย
thanawatch ปิดเงาสาย10คิวกับไก่ครับ
อีกฝ้าผมที่ด้านบอลโบสเป็นน้องที่ด้าน just moment ได้ยังไงต่อดีมาตรงนี้โอ้โหแล้วออปชั่นส่งมารัวๆบอลโบสเป็นน็อกทางด้านบานาน่าวันเพิ่มอีกหนึ่งปากกะลีครับน็อกซิกแซกไดโนมน็อกได้ฟุกกี้มาทันเดอร์น็อกบอสเซนคืนไปกันแล้วทันเดอร์ได้บอสเซนคืนยังไงต่อมายังไงโอ้เหลือคนสุดท้ายทันเดอร์บอกอะไรลงหัวไม่รู้เต็มไปหมดแล้วเรียบร้อยเลยฮะ
ตองเคพยายามจะไล่แง้มไล่แงะขึ้นมาแล้วโดนสวนขึ้นมาจากบอลโบน
โอ้โห
headshot ตองเคไป
การเข้าบ้านของเขาเนี่ยไม่ได้เข้าชั้นหนึ่งแต่เข้าชั้นสองแล้วปาดให้โอ้ยแต่อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ใครจะอยู่อะฮะ วิ่งดิแต่ว่าจังหวะวิ่งเนี่ยเรียบฮะโดนทางด้าน thanawatch ยิงน็อกไปแล้วเก็บซ้ำมาแต้มคิวทันทีเลื่อนเหลือ1เด้งมาขึ้นมา3แล้วขึ้นมาปาดต่อเป็นฟุกกี้น็อกโนด้าได้
นี่ฮะ M4 คูณ3แล้วเห็น1อีกคนหนึ่งเจ็บจัดเหมือนกันได้ 2น็อกเล่ยสำหรับโคนาซี่
โน แหม แต่ฟุกกี้ฮะไม่ยอมครับ
แล้วก็โอ้โหนี่มาเต็มจริงๆนะแล้วนี่ขึ้นมาปาด headshot ไปเรียบร้อย thanawatth ทีเอสเปิดน็อกเบกาลอสไปครับ thanawatch ซ้ำไป
นี่มันเข้าสู่ยุคที่ คนมายิงเขาจากทางด้านหลังต้องคอยระวังด้านหลังให้กับทีมของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
เดินหน้าใส่ทีไฟน็อกอยู่หนึ่งคนแล้วก็เราจะน็อกเพิ่มอีกหนึ่งนี่โอ้โหแม่นพื้นบอลโบสแต่ยังน็อกปฐมพงไปได้แล้วโรซิเตตโดนน็อกอีกแล้วครับ โอ้โห
เรียบร้อยรถระเบิดครับโอ้โห
แตกใส่หน้า
ครับผมแตกครับเป็นรถแตก
ใช่รถระเบิดครับ
นะครับผมตัวนี้แล้วดูฮะ ชาร์เปอร์6 kill และเออร์ซ่าพาตะลุยแล้วเป็น trade กับบอบอสไปซัดตีน้อยได้แล้วบอบอสไปซัดของทางแลนเจอร์เอ็กซ์ด้วยครับ
นี่เอ้ย
เรียบร้อยดีฮะบอบอสกับฟุกกี้ครับปิดฉากชาร์เปอร์ใส่กันนัวแล้วฮะด้านล่างเรียบร้อยครับแวมไพร์ปิด
เรียบร้อย
kill โกเซนไปได้แล้วริวไปน็อกใส่บอบอสของ Purple mood เนี่ยน็อกกับทางด้าน AG อยู่
กดสเปรย์ไปต่อมาแต่ปฐมพงษ์หลบเนินต่ำไม่ได้แต่ว่าเพื่อนด้านหน้าเนี่ยหลังมาเรียบร้อยทันเดอร์ปิดงานปฐมพงษ์คนสุดท้ายครับ
ทีไฟไม่รู้ฮานะโดนไดบายฮานะโดนไดบายแต่ว่าจังหวะรถมันจะระเบิดโอ้แล้วบอบอสเดี่ยวแล้วรถระเบิดแล้วไม่ทับครับแต่ไม่น่ารอดแล้วครับแบบนี้
เลื่อนเหลือหนึ่งเลื่อนเหลือหนึ่งปั๊มยาก่อนแล้วเหินมาจังหวะนี้ไงเกินน็อกเพนได้แล้วเป็นทันเดอร์ครับน็อกเลยเจ๊กไปจังหวะนี้เป็นบอสเซนเก็บงานเจมครับริวไหลตายไปอาริจบอันดับ9เฮอร์มูดเลี้ยวซ้ายมาชนเลยหรือเปล่าเจเยอร์พีคมากดชุดแรกโดนแต่ยังน็อกไม่ได้แล้วโดนบายบายสวนขึ้นมาทันเดอร์
โอ้ยแล้วโดนยาง
เรียบร้อยบอลโบสมาสวนคืนไปได้ครับน็อกเจเยอร์ไป
โอ้โห ฟุกกี้ follow ไป follow ขาดเม็ดเดียว follow ขาดเม็ดเดียวฟุกกี้ยังโอ้โหเดี๋ยวบอลโป๊ไปน้องใส่ไอ้ครูเซียเลยเรียบร้อยฟุกกี้ฮะ
โอ้ โห
นัดสุดท้ายเข้าหัวแจนคูลอฟจบ14แท็กออราว